เพชรบุรี จังหวัดหนึ่ง ในภาคตะวันตกของประเทศไทย ดินแดนที่ขึ้นชื่อ เรื่องสถานที่ท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นทะเล หาดทราย และป่าชายเลน แต่คุณรู้หรือไม่ว่า ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงามเหล่านั้น มีเรื่องเล่าลึกลับซ่อนอยู่ นั่นคือเรื่องบ้านร้างกลางป่าชายเลน บ้านที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป ไม่เว้นแม้แต่ชาวบ้านในละแวกนั้น เรื่องนี้ถูกเล่าต่อกันมา ในหมู่ชาวประมงริมชายฝั่งเพชรบุรี บ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่ง ตั้งตระหง่านโดดเดี่ยวกลางป่าชายเลนที่เงียบสงัด ไม่มีใครรู้แน่ชัด ว่ามันถูกสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆคือ มันถูกปล่อยร้างมานานหลายสิบปีแล้ว และที่น่าขนลุกไปกว่านั้นก็คือ ไม่มีใครกล้าที่จะเฉียดเข้าไปใกล้ แม้แต่ตอนกลางวัน ว่ากันว่า บ้านหลังนี้เคยเป็นของครอบครัวหนึ่ง ที่ย้ายมาอยู่ในละแวกนี้ เมื่อหลายสิบปีก่อน เป็นครอบครัวขนาดเล็ก มีพ่อแม่และลูกสาวเพียงคนเดียว เธอชื่อว่า พิมพ์ พิมพ์เป็นหญิงสาวหน้าตาสะสวย นิสัยดี และเป็นที่รักของผู้คนในหมู่บ้าน แต่หลังจากที่ครอบครัวนี้ ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน ก็เริ่มมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น วันแรกๆทุกอย่างดูปกติ แต่พอผ่านไปไม่นาน เพื่อนบ้านใกล้เคียง เริ่มสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติ พวกเขาเห็นพิมพ์ ชอบออกมายืนอยู่ริมหน้าต่างบ้าน มองออกไปที่ทะเล บางคืน เธอยืนอยู่ตรงนั้นจนกระทั่งฟ้าสาง และแล้วคืนหนึ่ง เรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ฝนตกหนัก ฟ้าผ่าเสียงดัง ชาวบ้านบางคนตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงแปลกๆ มันเป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้ ดังมาจากบ้านของพิมพ์ รุ่งเช้าวันต่อมา ครอบครัวของพิมพ์ ได้หายตัวไปอย่างปริศนา มีเพียงร่องรอยของเท้าขนาดเล็ก มุ่งหน้าออกจากบ้านไปทางชายฝั่ง และมาหายไปในโคลนของป่าชายเลน ไม่มีใครพบศพของพวกเขา และไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาหายไปไหน แต่หลังจากนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้บ้านหลังนี้อีกเลย หลายปีผ่านไป บ้านหลังนี้ยังคงตั้งอยู่ที่เดิม โครงสร้างไม้เริ่มผุพังตามกาลเวลา แต่บางคืน ชาวประมงที่ออกไปหาปลาตอนดึกๆก็ยังคงได้ยินเสียงแปลกๆ มาจากบ้านหลังนั้น เสียงนั้นเหมือนเสียงคนเดินไปมา เสียงข้าวของเคลื่อนที่เอง บางคืนก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆ ลอยมาตามลม จนกระทั่ง มีกลุ่มนักเดินป่ากลุ่มหนึ่ง ตัดสินใจเข้าไปสำรวจ วันนั้นเป็นช่วงบ่าย นักเดินป่ากลุ่มหนึ่ง เดินลึกเข้าไปในป่าชายเลน พวกเขาเดินตามเส้นทางเก่าๆ และพบกับบ้านร้างหลังนี้เข้าโดยบังเอิญ จากภายนอก บ้านหลังนี้ดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมานาน แต่เมื่อพวกเขาผลักประตูเข้าไป กลับพบว่าข้างในมีข้าวของยังอยู่ครบ ราวกับว่ายังมีคนอาศัยอยู่ พื้นบ้านเต็มไปด้วยรอยเท้าเล็กๆ คล้ายรอยเท้าเด็ก แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือ บนโต๊ะไม้เก่ากลางบ้าน ยังคงมีมีถ้วยข้าววางอยู่ พร้อมกับช้อนที่ยังเปียกน้ำอยู่ ราวกับเพิ่งมีคนกินข้าวเสร็จ ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจอยู่นั้น ก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นจากชั้นบน เป็นเสียงฝีเท้า ค่อยๆเดินลากไปมา หนึ่งในนักเดินป่า ตัดสินใจขึ้นไปดู เขาเดินขึ้นบันไดอย่างช้าๆ แต่ละขั้นส่งเสียงเอียดอาร์ตน่าขนลุก พอขึ้นไปถึงชั้นสอง เขาก็ต้องชะงักทันที ตรงมุมห้องนั้น มีเงาตะคุ่มของผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งหันหลังให้ ผมยาวปกคลุมตัว นักเดินป่าหยุดนิ่ง หัวใจเต้นแรง ทันใดนั้น เงานั้นเริ่มขยับ และค่อยๆ หันหน้ามาช้าๆ แต่ก่อนที่เขาจะได้เห็นใบหน้าของเธอชัดๆ เพื่อนของเขาตะโกนขึ้นมาว่า ออกไปเดี๋ยวนี้ พวกเขารีบวิ่งหนีออกจากบ้านหลังนั้น ทันทีโดยไม่หันกลับไปมอง และตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าไปในบ้านหลังนี้ อีกเลย และนี่คือเรื่องเล่าหลอนของบ้านร้างกลางป่าชายเลน ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเพชรบุรี ทุกวันนี้ บ้านหลังนั้นยังคงตั้งอยู่ที่เดิม แต่ชาวบ้านต่างเล่ากันว่า หากคุณเดินผ่านที่นั่นในยามค่ำคืน บางครั้ง คุณอาจได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงนั้นพูดว่า ช่วยฉันด้วย หากคุณชอบเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SawUnSeen เพื่อรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ได้ทุกสัปดาห์